ก่อนจะไปชมรีวิววันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง SD AutoReview ช่องของเรารีวิวรถยนต์ทั้งใหม่และเก่าแบบครบถ้วนทุกมุมมองในสไตล์ที่เข้าใจง่ายและเป็นกันเอง เพื่อให้คุณตัดสินใจก่อนซื้อรถได้อย่างมั่นใจ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Honda Civic 2025 รถยนต์ซีดานยอดนิยมที่กลับมาอีกครั้งพร้อมการอัปเกรดหอลายจุด ทั้งในเรื่องของดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย Civic รุ่นนี้ยังคงรักษาความสปอร์ตและความประหยัดน้ำมันที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ได้เป็นอย่างดี โดยมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซินและรุ่นไฮบริดให้เลือก ภายนอกของ Honda Civic 2025 ยังคงความโฉบเฉี่ยวและมีความเรียบหรูในแบบที่ดูแพงขึ้น ชุดไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟ Daylight ดีไซน์ใหม่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ลู่ลม ช่วยลดแรงต้านอากาศกระจังหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ Honda แบบใหม่สะดุดตาล้ออลลอยขนาด 17-18 นิ้วในบางรุ่นย่อยให้ความรู้สึกสปอร์ตและพรีเมียมมากยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในห้องโดยสารของ Civic 2025 จะพบกับการตกแต่งที่เรียบง่ายแต่ดูหรูหรามากขึ้น วัสดุภายในเลือกใช้แบบนุ่มพิเศษในหอลายจุดเพื่อความสบายในการใช้งาน หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 9 นิ้วในรุ่นท็อปมาพร้อมระบบ Honda Connect ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android ได้อย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้ยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงอีกด้วย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแบบแยกฝั่ง และช่องแอร์ดีไซน์แนวนอนตลอดความยาวของแดชบอร์ดช่วยกระจายลมได้อย่างทั่วถึง เบาะนั่งคู่หน้าออกแบบใหม่ให้นั่งสบายขึ้น มีฟังก์ชันอุ่นเบาะในบางรุ่นเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60:40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระในห้องท้ายรถ ด้านเครื่องยนต์ Honda Civic 2025 มีให้เลือกทั้งแบบ 1.5 ลิตร VTEC Turbo และรุ่น E HEV ที่เป็นระบบไฮบริดเครื่องยนต์เทอร์โบให้กำลังประมาณ 176 แรงม้า แรงบิด 240 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองได้ดีในทุกช่วงความเร็ว ในขณะที่รุ่นไฮบริดให้การขับขี่ที่เงียบ นุ่มนวล และประหยัดเชื้อเพลิงได้มากขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ระบบความปลอดภัยใน Civic 2025 จัดเต็มด้วยแพ็กเกจ Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุด ซึ่งรวมฟีเจอร์อย่างระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมปรับตามรถคันหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอย และกล้องมองภาพรอบคันแบบ 360 องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล การขับขี่ของ Civic ใหม่ถือว่ามีความมั่นคงและนิ่งขึ้นกว่ารุ่นก่อน ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้รับแรงกระแทกได้ดีและไม่แข็งจนเกินไป พวงมาลัยแม่นยำตอบสนองไวทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจแม้ในความเร็วสูง Honda Civic 2025 ถือเป็นรถยนต์ซีดานขนาดกลางที่มีความสมดุลทั้งในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีเหมาะสำหรับทั้งวัยทำงานและครอบครัวที่ต้องการรถที่ดูดี ขับสนุกและประหยัดในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ Honda Civic 2025 หากคุณกำลังมองหารถซีดานที่ครบเครื่องรุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจมาก ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง SD Auto Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เราจะมีรีวิวรถรุ่นใหม่ๆทั้งในไทยและต่างประเทศมาอัปเดตให้คุณชมกันเป็นประจำ ขอบคุณที่รับชมและเจอกันในคลิปหน้า